สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกบอีกแล้ว เปิดคลิปมาก็เจอข้าวเลย พอดี อยากกินข้าวผัดรถไฟทุกคน แต่เผอิญว่า เปลี่ยนเนื้อสัตว์นะทุกคนแบบว่าปกติก็จะใส่หมูไก่ใช่ปะแต่กบนี้เป็นข้าวผัดรถไฟใส่แหนม แหนมนี่กบทำเองนะทุกคน เอาจริงๆมันยังไม่เปรี้ยวนะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินแหนมเปรี้ยวๆเนาะแต่ว่ามันยังไม่เปรี้ยวแต่เราก็เลยแบบว่า พอดีมีคะน้าเหลือใช่ไหมก็ทำข้าวผัดรถไฟใส่แหนม ก็เตรียมเครื่องก่อน ก็จะมีแหนมนะทุกคนแล้วก็หอมหัวใหญ่ ก็จะทำการเตรียมเครื่องเอาไว้หั่นเอาไว้ แล้วเราก็ไปเจอกันตอนผัดนะทุกคน เตรียมเครื่องแป๊บหนึ่งเพราะว่า เวลาเราผัดมันก็จะได้ง่ายไง ทุกคนจ๋าก็เนี่ยกบใส่คะน้าประมาณ 3 หรือ 4 ต้นไม่แน่ใจ นะทุกคนจ๋าก็จะมีกระเทียมด้วยแหละ กบก็แกะล้าง สับๆๆเนาะเตรียมเอาไว้ ช่วงนี้กบก็ไม่รู้จะกินอะไรนะบางครั้งก็เบื่ออาหารนะทุกคนเอาจริงๆ แต่อาหารมันต้องกินทุกวัน เราไม่กินไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเราไม่อยากกินเราก็ไม่กินก็ได้ แต่ว่า หน้าที่แม่บ้านก็ต้องทำกับข้าวนะเราไม่กินแต่สามีกินไง <laughs> โอเคทุกคนไปเราไปเจอกันตอนผัดเลยจ้า
ค่ะทุกคนจ๋าเรามาผัดข้าวกันทำไปคุยไปนะคะ ใส่น้ำมันเปิดเตาแล้วนะ ใส่น้ำมัน ลงไปจะเอาแหนมของเราลงไปคั่วก่อนนะทุกคน ให้มันสุกทำไปคุยไปจ้าทุกคนทำให้มันสุกก่อน ก็พอดีสามีเลิกงาน แล้วกบทำส่วนมากกบก็จะทำอาหารเป็นมื้อเย็นนะทุกคนกบก็จะจี่กลับไปกลับมา ให้มันสุกก่อน แล้วเราค่อยแบบว่า ผัด ใส่กระเทียมลงไปเลย เพราะว่าถ้าเรานี่มันน้ำมันจะออกมาจากแหนมเยอะไง กบไม่อยากให้แบบ น้ำมันออกมาจากแหนมเยอะเกินไป ทำแบบง่ายๆ ทำแบบง่ายๆค่ะทุกคน <laughs> ง่ายจริงๆ เราจะไม่ทำอะไรยาก นะ ใส่ข้าวลงไปเลย นะ บี้ข้าวหน่อยนะ ทุกคนกบจะไม่ รอช้านะ กบจะ เอากบใช้ไฟแรงนิดนึง กบจะเอา ทุกอย่างเลยทุกคน กบจะเอาผักทุกอย่างนี่ลงไปพร้อมตรงนี้เลยนะ เพราะว่ากว่าเขาจะแบบอันนี้นะ อันนี้แล้วแต่บางบ้านนะ อาจจะไม่เหมือนกัน แต่กบทำแบบนี้ ผักมันจะได้แบบ สุกๆอ่ะ กบชอบแบบผักแบบสุกๆ เบาเตานิดนึง ยากนิดนึงตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันล้นกระทะ ประมาณนี้เราก็ปรุงเลย กบก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไป ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว น้ำมันหอยนิดนึง กบจะใส่น้ำตาลนิดนึง ทีนี้เราก็จะผัด ทุกคนอาจจะ เดี๋ยวก็ใช้ช้อน เดี๋ยวก็ใช้ มันไม่ถนัดนะทุกคนกระทะแบบเนี้ย บอกเลย ต้องเป็นกระทะแบบบ้านเราเนาะ แบบผัดข้าวต้องเป็นกระทะแบบบ้านเรา มันถึงจะแบบส่วนตัวเองน่ะ ชอบใช้กระทะแบบนั้นมากกว่า ปากมันจะกว้างๆ ก้นมันจะลึกๆ มันค่อนข้างจะผัดยากนิดหนึ่ง แหมทุกคน ข้าวผัดโบราณใส่แหนมของกบ กบจะชอบแบบผักนุ่มๆนะ เละๆหน่อย อย่างเช่นมะเขืออย่างเงี้ย มะเขือเทศอย่างเงี้ย แหมแฉะๆหน่อย ชอบมาก ข้าวผัดโบราณของเรา แน่เสร็จแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน จริงๆส่วนตัวชอบใส่ซีอิ๊วดำให้ดำกว่านี้นะ แต่ว่าเกรงใจคุณสา โอเคค่ะทุกคนมาทานด้วยกันกับกบค่ะ ข้าวผัดโบราณใส่แหนมนะจ๊ะ ชิ้นโตๆทำเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพจ้า บ๊ายบาย